ตากล้องแล้วครับ
กรรมการเฝ้าลงเด้อ ธรรมดาตะกล้องนี่ ตะกล้องก็อยากทายเลยนี่ นะครับพี่น้องมันถ่าเบิ้งสดนี่มันก็ถ่าเบิ้งแล้วนี่ นี่ไปใส่เด้อพี่น้อง
เบิ่งกันก่อนเบิ่งกันก่อน
รุ่นไปสดๆนะครับเป็นกำลังเคลียร์เงินอยู่
โอ้ยอยู่นี่ละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
เอาเอาเร็วเอาเร็วเก็บตกยัง ปลาคอปลาคอ
คุณครับพี่น้อง เก็บตกได้ประคอใหญ่มัน
เอาแล้วครับเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว ใส่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับมันเก็บตกครับ
จังโลครับ
ขึ้นกันหมดแล้วมันเก็บตกแล้ว
บ่อนบ่บ่อนบ่
มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันครับ พามาเบิ่งนะยกขึ้นให้เบิ่งน้ำเนี่ย ตอนเพิ่นมาท่านลงนะ ป้า เบิ่งไงเบิ่งนะนี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะล้นนี่
อย่าให้ซ้อหาไรหาเจ้าลูกแหเสียจะไหน
รุดแหกับวานเอาไหมครับ
เว้ยบ้านบ่ได้เราเดี๋ยวนี้น้ำหางอ้อมหนองแล้วหัวตะพอน
โอ้
โลกกลัวครับ
ครับ
ครับผม
ลุ้นแฮให้เพิ่น
อย่าจะบ้องหัวมันเถอะ
โอ้
ไก่เต็มท้องเลยพี่น้อง
ยบ่เบิ่งครับหัวบ่เบิ่งครับมึงเบิ่งในท้องครับไข่เต็มท้องเลยครับ
มันจะโตพ่อแล้วครับ
เอาเดี๋ยวซูมไปเบิ่งนี่ อย่า โอ้โอ้
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เสี้ยนแหจากทางไหนเนาะครับเนาะ
จากอำเภอสามารถครับผม
โอ้อาสามารถส่งเข้าประกวดครับพี่น้อง
ว้าน่าสามารถ ไปครับไปเบิ่งบอย 3เขาสิลงแล้วครับ
อุ้มประคอใหญ่ขึ้น ว่ามันโอ้
ตัว มีแต่ตัวขาดแหแล้วครับ โอ้ยคุณหมอบ่ขึ้นง่ายเทียเนาะ คุณหมอสู้ครับสู้ดี ผมถาเบิ่งคือกันเนี่ยผมบ่กล้าไปปลาเน่าแล้วไปครับพี่น้อง ไปรุ่นบ่อที่3เราจะลงง่ายวะครับ
ไหนกูมีทีวี
เหลือแป๊บเดียว ครับรอไปครับรอไป ตายแล้วแบตสิเบิดแล้วบัดนี้
เอาครับพี่น้อง
เอาแบ่งก็อยู่ในรถบาดนี้
แม่นอยู่ โอ้คนถาเบิ่งอะถาเบิ่งบัดนี้
ถ้าเบิ่งจนแบตสิเบิดแล้วบาดนี้อ๋อ้
แบตเอ ยแบตเหลือ 19% คือกันบัดนี้
พอกันแหละผมกับ19คือกันแหละเอา
เอาเดี๋ยวพี่น้องผมสิหยุดไว้ส่ำนี้นะครับจังค่อยมาเบิ่งใหม่
หยุดก่อน
เพราะแบตเหลือ 19% ครับ
เอาละ แบตเบิดแล้วข่อยย่านบ่ได้เจ้าอยู่พ่อใหญ่
<laughs>
อ้าวยกแหยกแหแล้วครับ
เอา
ว้าวเปิดท่านมาแล้วนะ
เฮ็ดบ่ทันมานี่โอ้ย
เอาเกือบใครเกือบข่อยอยู่ใส่ปะ แม่นบ่ แม่นข่อยก็ใส่แล้วล่ะ อ้าว เอาลงไปพ่อใหญ่ลงไป น้ำตื้นๆลงไปเลย เอาถังลงไปเลย เอาละครับบ่อนี้จบที่บัตร 2,500
ครับพี่น้องครับโอ้นาทีระทึกใจมาแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นปลาบอสามครับ
มาแล้วมาแล้ว
เซียนแห เซียนแหเข้าที่
เอาเทิง ลงไปเลย ฟันมาแตกว่ะ เอา
เอาละครับพี่น้องครับนาทีระทึกใจไปแล้ว
ไป
3 2 1ไป
ไป ไป
เอามองกลางมีแพ้เดียวครับสร้างน้องครับ
เอา
มาสุดท้ายมู โอ้
เอา โดดดุมดำดุมดำแล้วครับบึ้มบั้มแล้วครับปลา
ยอดครับสุดยอด เอาผู้ใดมักเบิ่งสดนะครับติดตามได้ที่เพจเซียนแหภาคอีสานนะครับ
เอาครับ ติดตามครับติดตามครับช่างเอก
ถ่ายทอดสดครับ
ไปแล้วครับบึ้มบั้มบึ้มบั้มครับโดดบึ้มบั้มเลยครับ
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เอาครับเอาครับรอลบเอ้ยตัวใหญ่ครับ
ออกมาเบิ้งเต็มเผาอายะไป โอ้ยครับพี่น้องรอดแล้ว
ทีเด็ดครับบอนี่ตัวใหญ่ นี่แหละครับ
เอา
เอ้ยนอกแหมันนอกแหกระเทือกอยู่ครับ เอากอนอกแห
เอาเข้ามา
โอ้มุนขึ้นแล้วครับ
เป็นจังไหน
รุ่นใหญ่เลยครับนี่ครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เอาละครับเอาละครับเอ้ย บาทเดียวครับบาทแรกครับเทือแรกครับ เอาครับเอารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เดี๋ยวผมมารุ่นพ่อใหญ่เสื้อแดงครับ
พี่ครับพี่น้องทั้งนี้เอาขึ้นแล้ว
ใจเย็นๆครับเอา
เอ้ยเต็มเผาอายะเต็มเผาอายะเออ เป็นยังไงสร้าง
เอ้ย
น้องเป็นยังไงเอาเข้ามา
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลานิ่นตัวงามครับโอ้ย
เอา นี่ครับเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งเจ้า
เอาขึ้นครับโอ้ยปลาดุกระวังปลาดุกเด้อเกาะขาเด้อ
เป็นจังไหน อ๊บฮึบ
เอ้ย
โอ้ยปนิน
โอ้ยครับปลาดุกครับ
ไซโลครับพี่น้อง
ครับ
ยกใหญ่เลี้ยงหุ้ยเลย
ครับหรือครับปลาดุกนะ
เอา
เอาครับเอาปลดปลดปลด
บุญทั้งบุญสร้างหนองลงเลยบันต้นแพ้เลยบันนี่
ทางน้องตกแพ้แล้วครับ ขึ้นแพ้ได้ปะนั่น บาง
บางบ่
คนบาง เอาคอยเอาคักๆโอ้สร้างน้องไงหลังครับ เอ้ย
จวดอีหลีจวดอีหลีเพิ่นดิ นะครับบอแรกเพิ่นเอาขึ้นเกือบ100 โลครับ
เพิ่นเกือบไงหลังครับเพิ่นน่ะ ไปครับชมบรรยากาศครับ
บ่แม่นว่าทางผิดได้ว่าทาง
เอาไหลน้ำเขา เอาไง ครับปลดกันครับปลดกัน
เอาครับพี่น้องครับ
เอาแม่คุณหมอทราบมาท่านหูจัก
ปลาใส่งามครับ2 ตัวโล3 ตัวโล ปลาตะเพียนปลานิ่น โอ้นครับโอ้บาทแรกแหกมันครับ
ไปครับบาทแรกครับแหกหมาปลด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 โดนอยู่ครับ โอ้ยสมองหนึ่งบ่ ว้าย ว้ายเนี่ย ไปเหลือ2,500ครับเป็นบัตร2,500เงินเบิดก่อนครับเลยบ่ได้ลงน้ำเพลิน นะครับบาทหนึ่ง50 โลอยู่ <laughs> ไปครับไปครับ ไปครับโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ย่างเข้าไปในเลยนั่นน่ะ
นายลงสมใจแล้ว
เดี๋ยวลงสมใจแล้วถาแตะมือเศร้านี่
อุ้ยสายดิน เอาครับตัวใหญ่ครับปลดจังไดละบาน ครับนี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
จับไป
ไปไปไป
ใจกลัวเนาะ ใจกลัวคนใจกลัว คนใจกลัวเห
ไปครับไปครับ ลงไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปครับบ่อที่3ไฮไลท์ครับบ่อที่ปลาเยอะที่สุด ตัวใหญ่ด้วย ตัวเท่าหน่วยความ <laughs> บอกเผาตกใส่หัวเด้อ รอชมครับรอชมครับพี่น้อง ลากมาแล้วลากมาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ยตกตกตุ่ม
ไม่เป็นไรว่าน้องไม้
ก่อนเอาไหม
คนนึงถือแหไว้ให้
รอดูครับรอดูครับ
นี่
ชมครับพี่น้องชมครับโอ้ย
จับแหให้
โอ้ย
จับแหจับแห
โอ้ย
เอาแหไม่เพิ่นจับอย่างเนี้ย
คักครับคักคักคักครับตัวใหญ่ครับคักครับ
นี่หลวดเนาะ
นิ่นตัวใหญ่เลยครับ แต่เพี้ยนกับรุ่นใหญ่ครับ ไปแล้วครับเอาคักครับ
เอาใช่สู้แห
เงินผมเบิดบ่เป็นหยังนะเงินผมเบิด เอาครับ ดีครับตอนนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
ใส่โลเพี้ยนกับตัวใหญ่
เงินบ่ถึงครับเงินบ่ถึง ไปครับเรื่อยๆ นี่ครับตัวใหญ่ครับบอลสุดท้ายไฮไลท์ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปหาสรยาด ไปแล้วพ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่มาแล้วหาพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ได้ลงสมใจแล้ว โอ้นี่ครับบาทแรกพ่อใหญ่บาทแรก มาแล้วครับแหสองครับมาโอ้แหแรกไปแล้วแหแรกสอบหนึ่งครับ
เหลืออีกสอบที่สอง
นี่ครับโอ้โห นี่แหสองรอลุ้นรอลุ้นพ่อใหญ่โอ้วิ่งมาแล้ว ปลาตัวใหญ่ตัวงาม นี่แหละครับไฮไลท์อยู่บ่อสุดท้ายครับ นี่ครับมีตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
สมพ่อใหญ่เว้าอยู่
เออเงินเบิดใหญ่เอ้ยเงินเบิดขันเงินมาเบิดได้ลงอยู่ เอาเลยโอ้ย นี่นะครับแม่แล้วครับบ้านี่ โอ้ย เอาปวดพ่อใหญ่มานี่ปวดหลังแท้เด้อมันแรงยายนวดเด้อยาย นวดเด้อ นี่นะครับ คนพ่อผมจะลงน้ำอยู่ดอกคนบ่พ่อเงินผมเบิด <laughs>
โอ้ก็ว่า2,000เนาะก็เอามา2,000
ครับ ผมก็เอามา2,000แล้ว
อันไหนที่กระเป๋ามากก็ดีไม่ได้ลงน้ำ
ครับนี่เอาคักๆพ่อใหญ่ไปต่อครับพี่น้อง โอ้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  ช่างนองจะตกเรือไหมนั่นน่ะ
มาดูครับ คนสร้างบ้านนะครับ คนสร้างบ้านจังหวัดแห
คน โอ้ ย
เอาคนเดียวบอกแหใหญ่แท้
คุณไหมคุณไหมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้เอา ช่องด้วยนี่ทำช่องด้วยนี่
ครับ <laughs>
พี่น้อง
ชีวิตง่ายๆ
ชีวิตง่ายๆนะครับผมแค่นี้ใช่ไหม
ครับบายช่างเอกบายช่างเอก
อ๋อบายช่างเองโอ้ทำไมพี่เอาชีวิตพี่ง่ายมากขนาดนี้เลยโอเคครับดีครับช่างอะไรนะ
ง่ายง่ายง่าย ช่างเอกชีวิตง่ายๆ
ชีวิตง่ายๆพี่น้องเหมือนสรยะนี่ครับ
คุณสรยัต
ไปเอาคุยกัน
เอาละครับพ่อใหญ่ได้ลงแล้วผมมาถ่ายให้แล้ว
โอเคครับ
ผมมาถ่ายให้แล้วนี่ พ่อใหญ่เอาไปแล้วสอบหนึ่ง <laughs> เอาใจเย็นๆ โอ้นี่แหละมันอยู่นี่แหละมันอยู่น้ำตอ ไม้นี่แหละ
เอาคนย่างไปพุ่นมัน
ไปแล้ว
ที่หลังไงครับ
ไปแล้ว
ของเราแล้ว
นี่ครับสีสันครับสีสันกระชัง ช่างนอง
ห่วยตาเหียกับครั้งที่พุ่น
<laughs> เอาปลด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  เอ้ยไปแล้วไปแล้วครับฝั่งนู้นลากกันขึ้นแล้ว โอ้ยขึ้นไม่ขึ้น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 โอ้ยเต็มถัง เอาพ่อใหญ่ลงไปแล้วพ่อใหญ่ลงไปแล้ว ลงไปแล้วไปแล้ว อย่าไปกวมต่อเด้อ
ทีมแตกแล้ว
แล้วปลามันอยู่ในตอนั่นแหละ ไปแล้วพ่อใหญ่ไปแล้ว
เสาปูนว่านย่ำได้ก็ดอกเลยไปพุ่น
คนน้อยๆเอาเลยเอาคักๆเอ้ย
เมื่อแห้งพอดียางไว้หอด จักเฝ้าไว้เสียดอกเฝ้าก็ได้เฮียโต๊ะบ่เฝ้าดึงหล่น
ต่อวะต่อวะเสาวะเอาแล้ว
เล่นในบ้านหาเทียลง
ปลดกันครับบึ้มบึ้มเลยครับ ยังได้อยู่เรื่อยๆ ลากมาลากมา เต็มครับปลาตัวใหญ่ครับบ่อนี้เด็ดครับที่เด็ดอยู่นี่ ช่างนองแพ้เอียงแล้วสล่มแล้ว นี่ครับพ่อใหญ่ไปแล้วโอ้ขึ้นได้ป่ะอย่าตกเด้อย่าตกเด้
อย่าบอก
มันจะตก
ว่าเปล่าปานนี้บุตรนี่ไม่น้อง
นี่ครับปลานินครับปลานิน
ว่าจะตูดหนีไหมล่ะ ตูดหาเรื่องตัวนี้
เอาไปตูดซอยจับก็ได้เอา
บ่เขาจะว่า
เอาแล้วน้ำมาแล้ว ตัวงามครับตัวงามงาม
ไปยังว่าทันสิมาเด้
โปรโมเตอร์ใหญ่เรา เสียตั้ม ฝากด้วยบ่อต่อไปอยู่ไหนครับ
บ่อต่อไปบ้านหมอตาครับ
บ้านหมอตาครับ ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันที่เท่าไหร่
ที่สองครับ
วันที่2แต่ว่าบัตรเต็มแล้วครับ <laughs> ไปชมกันได้ ไปซื้อปลากันได้ การันตีครับ ชมกันต่อครับชมกันต่อ หาพ่อใหญ่เรื่อยๆครับ ไปไปไปได้ลงแล้วสมใจแล้ว <laughs> ผมลงก่อนเลย เงินหมดแล้ว
ใส่งามนะป่าเนาะ
งามครับปลางามก็ยังว่าที่เด็ดที่เด็ดปลาบ่อนี้
สมพ่อใหญ่นั่นละเว้าอยู่ว่าบ่นี่มันใหญ่
นะครับมันใหญ่อยู่ครับแต่เงินมาถึงเพิ่น
เออ
นี่ครับเอ้ยย้อนมาย้อนมา ฮึบโอ้ยซอยพ่อใหญ่นะซอยพ่อใหญ่นะบ่เป็นหยังดอก <laughs> โยนขึ้นซื่อๆ ไปครับโอ้กำลังใจหลายครับ
จับให้ลูกก็ได้ปลาเศร้าเมีย
โอ้ตัวงามครับตัวงามครับ กระจุยกระจาย ไปต่อครับพี่น้อง ลงไปต่อครับพี่น้อง เอาครับเต็มแพแล้วโอ้เต็มแล้วเต็มแล้ว มาเลยครับ เอา เอาครับโดดตูมตามตูมตามเลย ย้อนแสงอีกโอ้ย คุณครับอยู่ฟังก็โอ้หลายอยู่ครับปลาหลายอยู่ครับเอาเลยเต็มที่ยังหลายอยู่คนหน่อย เอาคักๆ ไปครับเดี๋ยวรอดู ดอกนี้ก่อน
เอาเท่าไหร่หมด
บ่หมดครับปลาบ่มีเบิดยังหลายอยู่โอ้ปลานิ่นปลาตะเพียนตัวงามเนาะ
ตีตัวโลได้อยู่
4 ตัวโลครับ ผมว่าอยู่น้องนี่มันตัวใหญ่ แต่ว่าคนมันน้อยเอาแล้วเล่นงาไม้แล้วปะเนี่ยอ้าว ผู้จัดเล่นงาไม้แล้ว ผู้จัดเพิ่นเอางาไม้ออกครับ พูดครับได้ขาวโพ้นเลยครับโอ้ โห เอาแล้วครับ ไปแล้ว เบิ่งครับเด้อเบิ่งบานี่เด้อครับบานี่สิหลายอยู่หรอกพูนครับตัวใหญ่ครับ โอ้